กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ มาดูสถานการณ์นะครับการรุกโต้กลับนะครับของยูเครนนะเพื่อจะเอาดินแดนคืนจากทางรัสเซียที่ผนวกไปนะครับว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับซึ่งหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะจะเห็นน้อยครั้งมากนะที่ทางยูเครนออกมายอมรับนะครับว่าปฏิบัติการรุกโต้กลับไม่คืบหน้านะครับแต่ว่าข่าวนี้น่าสนใจเพราะมายอมรับนั่นเองนะครับ แนวป้องกันนะของรัสเซียแข็งแกร่งมากนะครับการยอมรับครั้งใหญ่ของพลานุภาพทหารของปูตินนะครับเป็นอย่างไรนะครับมารับชมกันยูเครนนะครับยอมรับนะต่อความล้มเหลวใหญ่ในสมรภูมิรบนะครับ โดยกล่าวว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญสารภาพนะครับโดยรัฐบาลของเซเลนสกี้นะครับ รัสเซียได้ก่อสร้างแนวป้องกันต่างๆบนแนวหน้าได้อย่างแข็งแรงมาก นะครับโดยทางกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับนะได้ยอมรับนะถึงข้อบกพร่องนะฮะของการรุกโต้กลับนี้นะครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนเนี่ยกล่าวว่าสถานการณ์นั้นในสมรภูมิรบเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเท่านั้น ฮานน่านะมาเลียนะกล่าวว่ายูเครนเนี่ยยึดคืนอาณาเขตเพิ่มเติมนะครับได้บางส่วนนะในทางตอนใต้ โดยเคียฟกล่าวว่านะครับพวกเขาเนี่ยได้ปลดปล่อยนะครับราว หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร ในทางตอนใต้นะครับนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการรุกโต้กลับแต่อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีนะครับของยูเครนเนี่ยกล่าวว่านะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่มีนัยยะสำคัญนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยกลาโหมนะครับของยูเครนเนี่ยกล่าวว่าการต่อสู้นะที่รุนแรงยังคงมีอยู่นะครับในเมืองลิมาน บักมุตนะครับแล้วก็แอฟดิฟกานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทางยูเครนกล่าวว่าทหารของพวกเขาเนี่ยลุกคืบหน้าไปหกร้อยเมตรนะครับใกล้เมืองบักมุตนะครับในทางตะวันออก สำนักข่าว อาร์ ไอ เอ นะครับของรัสเซียเนี่ยรายงานว่ายูเครนไม่ได้ดำเนินการนะครับรุกโต้กลับในเมืองบักมุต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับของยูเครนเนี่ยยอมรับนะครับว่าความคาดหวังของการรุกโต้กลับนั้นเนี่ยมันเป็นการประเมินนะครับที่สูงมากเกินไป นายอเล็กซี่นะครับเลสนิคอฟนะยังได้ยอมรับความล้มเหลวนะครับในการจัดการกับสนามทุ่นระเบิดนะที่วางโดยทางทหารของรัสเซียด้วยนะครับ โดย รัฐบาลนะครับของเซเลนสกี้เนี่ยกล่าวว่ารัสเซียได้ก่อสร้างนะบรรดาแนวป้องกันต่างๆตลอดแนวหน้านั้นเนี่ยอย่างแข็งแรงก่อนหน้านี้ครับประธานาธิบดีรัสเซียได้กล่าวว่าการรุกโต้กลับนะครับของทางยูเครนเนี่ยจะไม่ประสบผลสำเร็จ โดยประธานาธิบดีรัสเซียนะครับกล่าวว่าความสูญเสียต่างๆของเคียฟเนี่ยกำลังเข้าใกล้ระดับหายนะนะครับ นี่ก็เป็นข่าวนะที่นานๆจะเห็นทีว่าทางยูเครนเนี่ยออกมายอมรับนะครับว่าการรุกโต้กลับนี่ไม่ประสบผลเลยนะไม่มีนัยสำคัญของความคืบหน้าเลยพูดง่ายๆคือ รบแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเป็นชิ้นเป็นอันนะนะพูดง่ายๆนะครับเราภาพได้ปรากฏออกมาก็จะเห็นว่าโอ้โหพวกยานเกราะนะครับรถถังเนี่ยถูกทำลายมากมายนะเพราะฉะนั้นการรุกโต้กลับครั้งนี้จึง จะเรียกว่าไม่ประสบผลสำเร็จ นะหรือเรียกว่าล้มเหลวก็ไม่น่าจะผิดนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ